สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูแตงเช่นเคยนะคะ กับชั่วโมงวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ ในคลิปที่ผ่านมาเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับสระไปแล้วทั้งหมดจำนวนสองสระใช่ไหมคะ แล้วเดี๋ยววันนี้คลิปนี้เด็กๆมาเรียนรู้เรื่องสระตัวที่สามกับครูแตงเช่นเคยนะคะ คลิปแรกที่เด็กๆได้เรียนกับคุณครูไปนั้น เป็นเรื่องของสระอา เด็กๆยังคงจดจำกันได้ไหมคะ แต่สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับสระตัวใหม่ สระตัวนี้เด็กๆอาจจะเคยเรียนมาแล้ว นั่นก็คือสระอีค่ะ สระอีเป็นสระเสียงยาว เขียนไว้ข้างบนพยัญชนะต้น เด็กๆลองจินตนาการดูสิคะว่าสระอีนั้นมีรูปร่างคล้ายกับภาพอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ สระอีนั้นมีรูปร่างคล้ายหมวกหนึ่งใบ ซึ่งหมวกใบนั้นทำหน้าที่วางไว้ข้างบน เด็กๆลองจินตนาการดูสิคะว่า หากเราเป็นพยัญชนะหนึ่งตัว เราจะต้องวางหมวกใบนั้นไว้ตรงไหนของร่างกายคะ นั่นก็คือวางไว้บนศีรษะของเรานั่นเองค่ะ นั่นก็เลยเป็นเหตุผลว่าครูแตงมีเคล็ดลับให้เด็กๆจดจำก็คือ เมื่อเรามองสระอีเป็นลักษณะคล้ายกับหมวกหนึ่งใบแล้ว ฉะนั้นตำแหน่งที่จะต้องวางไว้ก็คือข้างบนพยัญชนะต้นนั่นเองค่ะ สระอีนั้นมีรูปร่างคล้ายหมวก มีลักษณะคล้ายกับสระสามตัว ได้แก่ สระอิ สระอือ แล้วก็สระอึค่ะ ซึ่งสระสี่ตัวนี้ ได้แก่สระอี สระอิ สระอึ แล้วก็สระอือ มีลักษณะคล้ายกัน ตำแหน่งการวางของสระทั้งสี่ตัวนี้ ก็อยู่ในตำแหน่งเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือด้านบนของพยัญชนะต้นนั่นเองค่ะ แล้วก็สระอีตัวนี้ เมื่อเวลาที่เราเติมตัวสะกดลงไปแล้ว รูปร่างนั้นไม่สามารถเปลี่ยนแปลงไปได้เหมือนสระอานะคะเด็กๆ หมายความว่าเมื่อเวลาที่เราเติมตัวสะกดไปข้างหลังพยัญชนะต้นแล้ว เอ เด็กๆหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องวางข้างหลังพยัญชนะต้น นั่นก็เพราะว่าเมื่อเวลาที่เราเขียนคำสระอีนั้น เจ้าสระอีตัวนี้จะอยู่ด้านบนของพยัญชนะต้นนั่นเองนะคะ ฉะนั้นตัวสะกดเวลาที่เราเติมลงไปด้านหลัง มันจะอยู่ชิดกับพยัญชนะต้นนั่นเองค่ะ เป็นลักษณะของการเขียนสระอี ซึ่งมันจะขึ้นอยู่กับตำแหน่งของการวางสระนะคะเด็กๆ สระอีเป็นสระเสียงยาว มีหนึ่งขีด แตกต่างจากสระอิ แล้วก็แตกต่างจากสระอือ เอ แล้วสระอือนั้นมีกี่ขีดเพิ่มเข้ามาคะ เก่งมากเลยค่ะ เจ้าสระอือนั้นมีจำนวนสองขีด คล้ายๆกับฟันของหนู ส่วนสระอึจะมีกลมๆตรงนั้น คล้ายกับหยดน้ำนั่นเองนะคะ จะมีลักษณะแตกต่างกัน สีสระนี้เขียนต่างกัน เสียงก็มีความแตกต่างกันด้วยนะคะ เหตุผลที่เสียงแตกต่างกันนั้น เพราะว่าจะมีทั้งสระเสียงสั้น แล้วก็สระเสียงยาวค่ะ ส่วนสระอีนั้นเป็นสระเสียงยาวนะคะ เวลาที่เราเขียนคำที่ประสมสระอี เด็กๆจะต้องระมัดระวังให้มากๆนะคะ เพราะว่ามีหลายๆคนอาจจะวางตำแหน่งของสระอีผิดที่ เมื่อเราวางตำแหน่งของสระอีผิดที่แล้ว จะทำให้ความหมายของคำนั้นเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะคะ อาจจะเปลี่ยนความหมายไปเลย หรืออาจจะไม่มีความหมายเลยนะคะ แล้วก็จะส่งผลในเรื่องของการเวลาที่เราสื่อสารกับใครนั้น เขาก็จะไม่รู้เรื่อง เพราะว่าถ้าหากว่าเราเขียนคำผิดแล้ว ใครที่เราให้เขาอ่าน เขาก็จะไม่เข้าใจความหมายนั่นเอง เดี๋ยวต่อไปครูแตงจะลองยกตัวอย่างคำที่ผสมสระอี ให้เด็กๆดูกันนะคะว่า ลักษณะของการเขียนคำสระอีนั้น เขาจะต้องวางสระอีไว้ตรงตำแหน่งใด เช่น ตัวอย่างคำว่า ปีน ปออีนอปีน คำว่าปีน ปอปลาทำหน้าที่เป็นอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ ปอปลาทำหน้าที่เป็นพยัญชนะต้น ประสมด้วยสระอี ซึ่งสระอีนั้นวางอยู่ข้างบนตัวปอปลา เอ แล้วนอหนูนั้นทำหน้าที่เป็นอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ นอหนูนั้นทำหน้าที่เป็นตัวสะกด ลองอีกคำหนึ่งนะคะ เช่นคำว่า จีน จออีนอจีน คำว่าจีน จอจานทำหน้าที่เป็นอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ จอจานทำหน้าที่เป็นพยัญชนะต้น ประสมด้วยสระอี เอ แล้วคำว่าจีนนั้นใช้อะไรเป็นตัวสะกดคะ เก่งมากเลยค่ะ คำว่าจีนนั้นใช้นอหนูเป็นตัวสะกด จอจานเป็นพยัญชนะต้น ประสมด้วยสระอีใช้นอหนูเป็นตัวสะกด ลองอีกคำนะคะ เช่นคำว่า ปี่ ปอ อี ปี ปีไม้เอก ปี่ คำว่าปี อะไรเป็นพยัญชนะต้นคะ เก่งมากเลยค่ะ ปอปลาทำหน้าที่เป็นพยัญชนะต้น ประสมด้วยสระ อี เอ แล้วคำว่าปี่นั้นมีอะไรเพิ่มเข้ามานะคะ เก่งมากเลยค่ะ คำว่าปี่นั้นมีไม้เอกเพิ่มเข้ามา หรือเรียกว่าวรรณยุกต์เอกนั่นเองนะคะ เอ แล้วเด็กๆทราบไหมคะว่าคำว่าปี่ที่ครูแตงได้ยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นั้น หมายความว่าอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ หลายคนอาจจะทราบความหมายอยู่แล้วนะคะ ปี่ที่คุณครูได้ยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นั้น ก็คือเครื่องดนตรีชนิดหนึ่ง แล้วเครื่องดนตรีชนิดนี้ ใช้เป็นวิธีการเป่านั่นเองค่ะ มีลักษณะคล้ายขลุ่ยนะคะ ลองดูคำต่อไปนะคะเด็กๆ เช่นคำว่า วิ่ง วิ่ง เอ คำว่าวิ่งที่ครูแตงยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นั้น ผสมด้วยสระอีหรือเปล่า เก่งมากเลยค่ะ หลายคนอาจจะรู้คำตอบอยู่แล้ว คำว่าวิ่งที่ครูแตงได้ยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นั้น ที่จริงแล้วไม่ใช่คำที่ผสมด้วยสระอีนะคะ เอ แล้วเด็กๆทราบไหมเอ่ยว่าคำว่าวิ่งที่คุณครูยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นั้น ผสมด้วยสระอะไร เดี๋ยวเรามาลองดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ คำว่าวิ่ง วอแหวนทำหน้าที่เป็นพยัญชนะต้น ประสมด้วยสระอิ ประสมด้วยสระอิ สระอินะคะ ไม่ใช่สระอี วิธีการสังเกตเด็กๆอาจจะรู้แล้วตั้งแต่ตอนที่คุณครูออกเสียงไปแล้ว ว่าเสียงนั้นมันไม่เหมือนกัน เพราะว่าเสียงที่คุณครูได้ยกตัวอย่างไป มันเป็นเสียงสั้น ฉะนั้นแล้วเนี่ย เมื่อเวลาที่เราเปรียบเทียบกับคำที่ผสมสระอีแล้ว เสียงมันจะแตกต่างกัน เพราะสระอีนั้นมันจะออกเป็นเสียงยาว แต่สระอีออกเป็นเสียงสั้น ซึ่งไม่ใช่คำที่ผสมสระอีนะคะ ต่อไปเลยนะคะเด็กๆ คำว่าวิ่ง วอแหวนทำหน้าที่เป็นพยัญชนะต้น ผสมด้วยสระอิ ใช้งองูเป็นตัวสะกด แล้วก็ใช้รูปวรรณยุกต์เอกค่ะ สำหรับหลายคนที่ตอบถูกว่าวิ่งไม่ใช่คำที่ผสมสระอี ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะคะ เพราะว่าเป็นทักษะการสังเกตอีกขั้นหนึ่งนั่นเองค่ะ หลังจากที่คุณครูได้ลองยกตัวอย่างไปแล้ว เด็กๆหลายคนอาจจะสามารถแยกได้แล้วว่า อะไรผสมด้วยสระอี หรือเป็นคำที่ผสมสระอีแล้วมีวิธีการสังเกตอย่างไร เดี๋ยวลำดับต่อไปถ้าหลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจ เดี๋ยวครูแตงจะลองให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดด้วยกันทั้งหมด สิบ ข้อ เพื่อเป็นการทดสอบว่าเราสามารถเข้าใจคำที่ผสมสระอีมากน้อยแค่ไหนนะคะ หลังจากที่เราทำแบบฝึกหัดตรงนี้แล้วครูแตงแนบใบกิจกรรม ใบความรู้ให้เด็กๆลองได้ฝึกทบทวนกันอีกนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมในส่วนนั้น เดี๋ยวเรามาลองทำกิจกรรมกับครูแตงตรงนี้กันก่อนนะคะ คำถามก็คือ คำใดต่อไปนี้ ประสมด้วยสระอี แล้วมีความหมาย ข้อแรกนะคะ คำว่า ปี ปี กับคำว่า ปีด ระหว่างสองคำนี้ คำใดผสมด้วยสระอี แล้วมีความหมายคะ เก่งมากเลยค่ะ ก็คือคำว่าปีนั่นเองนะคะ คำว่าปีนั้นใช้ปอปลาเป็นพยัญชนะต้น ผสมด้วยสระอี ส่วนคำอีกคำหนึ่งนะคะ คำว่าปีดนั้นไม่มีความหมายค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่สองค่ะ ระหว่างสองคำนี้นะคะ ระหว่างสองคำนี้ คำใดผสมด้วยสระอี แล้วมีความหมายคะ เก่งมากเลยค่ะ ก็คือคำว่ามีดนั่นเองนะคะ มอม้าทำหน้าที่เป็นพยัญชนะต้น ผสมด้วยสระอี ใช้ดอเด็กเป็นตัวสะกดค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สามค่ะ ระหว่างสองคำนี้ค่ะ คำใดผสมด้วยสระอี แล้วมีความหมายคะ เก่งมากเลยค่ะ ก็คือคำว่าผีนั่นเอง ส่วนอีกคำนั้นใช้ ฟอฟัน เป็นพยัญชนะต้น ไม่มีความหมายนะคะ ส่วนคำว่าผีนั้นใช้ผอผึ้ง เป็นพยัญชนะต้น ผสมด้วยสระอีค่ะ ผีนั้นน่ากลัวเหลือเกิน ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ ระหว่างสองคำนี้นะคะ เด็กๆดูให้ดีนะคะ ข้อสี่นั้นข้อใดถูกต้อง เก่งมากเลยค่ะ ก็คือคำว่าจีนนั่นเองนะคะ ส่วนอีกคำหนึ่งก็คือคำว่าจีนนั้นไม่มีความหมายนะคะ คำว่าจีนนั้นใช้จอจานเป็นพยัญชนะต้น ประสมด้วยสระอี ใช้นอหนูเป็นตัวสะกดค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ ห้า ค่ะ ระหว่างสองคำนี้นะคะ เก่งมากเลยค่ะ ก็คือคำว่า หีบนั่นเองนะคะ ซึ่งคำว่าหีบนั้นใช้หอหีบ เป็นพยัญชนะต้น ประสมด้วยสระอี ใช้บอใบไม้เป็นตัวสะกดค่ะ หีบนั้นมีไว้สำหรับใส่ของนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่หกค่ะ ระหว่างสองคำนี้ค่ะ คำใด ประสมด้วยสระอี แล้วมีความหมายคะ เก่งมากเลยค่ะ ก็คือคำว่าปีนนั่นเอง คำว่าปีนนั้นมาจากคำว่าปีนป่ายนั่นเองนะคะ ใช้ปอปลาเป็นพยัญชนะต้น ประสมด้วยสระอี ซึ่งวางอยู่ข้างบนตัวปอปลา แล้วใช้นอหนูเป็นตัวสะกดค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่เจ็ดค่ะ ระหว่างสองคำนี้นะคะ คำใดถูกต้องเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ ก็คือคำว่ารีบนั่นเองนะคะ ซึ่งคำว่ารีบนั้นใช้รอเรือเป็นพยัญชนะต้น เด็กๆต้องหมั่นฝึกฝนออกเสียงรอเรือให้ชัดนะคะ รอเรือทำหน้าที่เป็นพยัญชนะต้น ประสมด้วยสระอีใช้บอใบไม้เป็นตัวสะกดค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่แปดค่ะ ระหว่างสองคำนี้คำใดประสมด้วยสระอี แล้วมีความหมายคะ เก่งมากเลยค่ะ ก็คือคำว่าฝาชีคำแรกนะคะ ส่วนอีกคำนั้นคำว่าชีนั้นใช้ฉอฉิ่งเป็นพยัญชนะต้น เมื่อฉอฉิ่งเป็นพยัญชนะต้นจะไม่ออกเสียงว่าชีนะคะ จะออกเสียงว่าฉออีฉี ฉะนั้นคำที่ถูกต้องก็คือ ฝาชีคำว่าชีที่ใช้ตัวชอช้างเป็นพยัญชนะต้นค่ะ อีกสองข้อนะคะเด็กๆ มีใครทำทั้งแปดข้อแล้วถูกทั้งหมดไหมเอ่ย ถือว่ายอดเยี่ยมนะคะ ข้อต่อไปข้อที่เก้าค่ะ ระหว่างสองคำนี้ เอ คำไหนนะ เขียนสำลีได้ถูกต้อง เก่งมากเลยค่ะ สำลีที่ใช้สอเสือ เป็นพยัญชนะต้น ประสมด้วยสระอัม ลอลิง เป็นพยัญชนะต้น ประสมด้วยสระอี เป็นคำสองพยางค์นะคะ อ่านว่าสำลีค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่ สิบ ได้แก่สองคำนี้ สองคำนี้ก็เป็นคำสองพยางค์เช่นเดียวกันนะคะ เอ คำใดถูกต้องนะ เก่งมากเลยค่ะ ก็คือคำว่า นาทีนั่นเองนะคะ ส่วนอีกคำนั้นไม่มีความหมายนะคะ ตะปี แปลว่าอะไรนะครูแตงได้ยินแต่คำว่าตะปูนะคะ เด็กๆ ส่วนคำว่าตะปีนั้นไม่มีความหมายค่ะ ส่วนคำที่มีความหมายก็คือคำว่า นาทีนั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ทำแบบฝึกหัดไปครบทั้งสิบข้อแล้ว นักเรียนคนใดสามารถทำแบบฝึกหัดที่ครูแตงให้เด็กๆได้ลองฝึกกันทำนี้ ครบทั้งสิบข้อไหมเอ่ย แต่ถ้านักเรียนคนใด ทำไม่ถูกต้องทั้งหมด ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ เราสามารถฝึกฝนคำสระอีได้ เด็กๆก็สามารถย้อนดูคลิปของครูแตงได้ แล้วก็สามารถไปโหลดใบกิจกรรม ใบความรู้ที่คุณครูได้แนบมาด้านล่างนี้นะคะ เด็กๆให้คุณพ่อคุณแม่ไปโหลดใบกิจกรรมใบความรู้นั้น มาศึกษาเพิ่มเติมกันได้นะคะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเรื่องของสระใดนั้น เด็กๆอย่าลืมติดตามครูแตงกันต่อนะคะ แล้วก็ที่สำคัญสระที่เราเคยเรียนมาก่อนแล้วสำหรับคลิปก่อนๆหน้านั้น เด็กๆก็อย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ หลังจากที่เราทบทวนได้คล่องแล้ว แล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับสระตัวใหม่ๆ ได้อย่างคล่องแคล่วแล้ว ก็จะสามารถทำให้เราอ่านและเขียนคำภาษาไทยได้อย่างดีเยี่ยม ส่งผลเรื่องดีเกี่ยวกับการสื่อสารกับคนอื่นนะคะเด็กๆ แล้วจะทำให้เรามีความสุขกับการเรียนภาษาไทย สำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องของสระใดนั้น เด็กๆ อย่าลืมติดตามครูแตงนะคะ คลิปนี้ครูแตงขอลาไปก่อนนะคะเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย